สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช เราอยู่ที่ตำบลท้องเนียนค่ะ วันนี้เราจะมาติดตามโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าการเกษตรมูลค่าสูงค่ะ
เราไปติดตามกันเลยค่ะ
หมู่ที่ 6 บ้านทะเล ตำบลท้องเนียน อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชมีพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม นะครับ และที่ราบเป็นที่ราบชายฝั่ง อาชีพส่วนใหญ่ของชาวบ้านในแบบนี้ก็การทำสวน ยางพาราสวนปาล์มและก็สวนมีจำนวน 227 ครัวเรือน มีพื้นที่ประมาณทั้งหมด 9,000 กว่าไร่นะครับก็มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เป็นที่สำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราชเหมือนกัน ครับ แล้วก็
สวัสดีครับ ผมนายศักดิ์ชัยอนุสุพลเป็นตัวแทนอกมหมู่บ้านครับ ได้รับการเลือกมาจากหมู่บ้าน ให้เป็นตัวแทนพี่น้องชาวเกษตรกรของหมู่ที่6ท้องเนียนครับ มีหน้าที่ ในการโข่าวสารรับที่ได้รับรู้จากราชการมาให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบภายในหมู่บ้านครับ และช่วยประสานงานใน ข้อมูลทางราชการ และช่วยดำเนินการต่างๆครับ
ครับผมนายอเนกพิสุทธิจารุ เกษตรอำเภอขนอมนะครับภารกิจหลักของสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ ก็มีบทบาทภารกิจในการให้บริการทางการเกษตรนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ แล้วก็รับผิดชอบพื้นที่กำกับดูแลด้านการเกษตรในพื้นที่อำเภอขนอมนะครับเขตการปกครองออกเป็น 3 ตำบล 34 หมู่บ้านนะครับ มีประชากรทั้งหมดประมาณ 30,400 คนนะครับ มีพื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมด 59,000 ไร่นะครับ แล้วก็พื้นที่ที่มีการทำการเกษตรพืชหลักนะครับ ได้แก่ยางพาราปาล์มน้ำมัน มะพร้าวนะครับ ส่วนไม้ผลเศรษฐกิจได้แก่ทุเรียน แล้วก็ส้มโอ แล้วก็ฝรั่งกิมจูครับผม เกษตรมูลค่าสูงนะครับ ในการพิจารณาหมู่บ้าน ที่เลือกนะครับ ก็คือหมู่ที่ 6 ตำบลท้องเนียนอำเภอขนอมนะครับ ซึ่งในกลุ่มนะครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เกษตรแปรรูป ถ้ำเขาพระนะครับ เป็นกลุ่มที่มีความพร้อมนะครับ และก็มีกิจกรรมดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ รวมทั้งมีความรู้ความสามารถ และก็มีการเพิ่มทักษะความรู้จากหน่วยงานต่างๆ ตลอดจนมีหน่วยงานต่างๆ ทั้งหน่วยงานราชการเอกชนนะครับ มาบูรณาการร่วมกันนะครับ โดยกิจกรรมที่ได้ดำเนินการร่วมกันในการพิจารณานะครับ ก็ได้มีการประชุมหารือนะครับ กับกลุ่มสมาชิก และก็เกษตรกรในพื้นที่นะครับ คัดเลือกกิจกรรมหลัก 3 กิจกรรมนะครับ 1 ก็คือการพัฒนาคุณภาพแปรรูปอาหารทะเล 2 การผลิตน้ำหมักจากปลาทะเล 3 การส่งเสริมการปลูก สมุนไพรนะครับ ซึ่งการปลูกสมุนไพรนะครับ จะส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรก็คือหญ้าหวาน ซึ่งใช้เป็นวัตถุดิบในการนำมาแปรรูปเด่นก็คือปลาหวานหญ้าหวานสมุนไพรนะครับ ได้รับการรับรองจาก PGS นครศรีธรรมราช ครับ แล้วก็หน่วยงานที่ บูรณาการร่วมกันนะครับ ทางกลุ่มก็คือหลักๆก็คือมีหนึ่งก็คือสำนักงานเกษตรอำเภอขนอมนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับสำนักงานประมงอำเภอขนอมนะครับ แล้วก็บริษัทผลิตไฟฟ้าขนอม ในเรื่องของสำนักงานเกษตรอำเภอขนอมก็คือ ทำการสนับสนุนให้เกิดการรวมกลุ่มนะครับ ส่งเสริมให้มีการจดวิสาหกิจชุมชนนะครับ การวางแผนแล้วก็ส่งเสริมการปลูกหญ้าหวานนะครับ ส่วนมหาวิทยาลัยราชมงคลนะครับ เขตพื้นที่ขนอม เป็นที่ปรึกษาด้านการตลาด การทำบัญชีนะครับ และก็ส่งเสริมให้รับมาตรฐานนะครับ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคนะครับ ส่วนสำนักงาน ประมงอำเภอ และก็บริษัทไฟฟ้าขนอมนะครับ ส่งเสริมให้มีกระบวนการรับรองสินค้าให้ได้มาตรฐานครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุรพีกบรรทัดค่ะ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปรรูปถ้ำเขาพระ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนตั้งอยู่บ้านเลขที่ 18/3 หมู่ที่ 6 ตำบลทองเนียน อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันมีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด 10 คนค่ะ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีทั้งเกษตรกรและประมงค่ะผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเรามีการแปรรูปปลาหวานจากหญ้าหวาน ปลากรอบแดดเดียว ปลาเส้น แล้วก็มีการทำน้ำหมักจากวัตถุดิบที่เหลือจากการแปรรูปค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้กันภายในหมู่บ้านและรับมาจากชาวบ้านใกล้เคียงค่ะ สมาชิกมาช่วยกันแปรรูปค่ะ ด้านการตลาดมีการขายออนไลน์ทางเพจ ชื่อเพจของเรามีชื่อว่าของฝากจากทะเลอ่าวสดิตค่ะ มีแผนปลูกขยายหญ้าหวานเพิ่มเพื่อเป็นวัตถุดิบค่ะ เราใช้หญ้าหวานเป็นส่วนประกอบที่สำคัญค่ะ เป็นปลาหวานหญ้าหวานสมุนไพรที่ได้การรับรอง PGS จากนครศรีธรรมราชทางกลุ่ม ได้เสนอโครงการเข้าแผนหมู่บ้าน กิจกรรมการส่งเสริมปลูกหญ้าหวานเพื่อใช้ในกระบวนการแปรรูปค่ะทางกลุ่ม ได้วางแผนกันว่าจะกระจายปลูกกันในเฉพาะกลุ่มสมาชิกด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ปลาลังเคี้ยวค่ะ ที่ทำสำเร็จรูปแล้วนะคะ นี่ค่ะ เอามาตัดหัวผ้าเหล่าทองแล้วเอากลางออกมันจะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็นำปลา ส่วนผสมก็มี ซีอิ๊วแดง ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ที่สำคัญก็คือยาว่านค่ะ แล้วก็มีกระเทียมพริกไทยช่วยดับกลิ่นข้าวค่ะ น้ำตาลทรายแดง แล้วก็เกลือค่ะส่วนผสมทั้งหมดค่ะ แล้วก็ขั้นตอนก็คือนำส่วนผสม นำไปลงกันนะ นำส่วนผสมทุกอย่างก็มาคลุกเคล้ากันให้เข้ากันค่ะ เรามาสู่ขั้นตอนการตากนะคะ แต่เราไม่ต้องกลัวแมลงวันไม่กลัวแมลงไม่กลัวฝุ่น
แต่ถ้าไม่มีแดดก็คือตากตั้งไว้ได้เลยมันฝนก็ไม่เข้า
ค่ะ ไม่เข้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริวัลศรีรัตน์ค่ะ เป็นประมงอำเภอขนอมค่ะ ที่ทำงานตั้งอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอขนอมค่ะ ตำบลท้องเนียนนะคะ หนึ่งซึ่งประกอบอาชีพเป็นชาวประมงพื้นบ้านค่ะ ซึ่งก็จะมีออกเรือทำการประมง แล้วก็ได้ทรัพยากรซึ่งเป็นสินค้าสัตว์น้ำ โดยที่สินค้าสัตว์น้ำพวกนี้จะมีราคาต่ำ จึงได้มีการรวมกลุ่มกันมาแปรรูป เพื่อจะได้สร้างมูลค่าและก็สร้างรายได้ อย่างยั่งยืนให้กับชาวประมงพื้นบ้านค่ะ และการของกรมประมงค่ะ เรามีโครงการ Fishery Shop ค่ะ ซึ่งสามารถให้เกษตรกรหรือชาวประมงสามารถนำสินค้าที่แปรรูปนะคะ หรือสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ มาจำหน่ายที่ช็อปได้
สวัสดีค่ะ จากการที่ได้เข้ามาส่งเสริมนะคะ ให้กลุ่มได้เป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะ ปัจจุบันก็กลุ่มได้มีการดำเนินกิจกรรมนะคะ กิจกรรมหลักก็คือการแปรรูปอาหารทะเลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาเส้น ปลาแห้ง ปลาหวานนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังส่งเสริมให้กลุ่มนะคะ ได้แปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอื่นๆนะคะ เนื่องจากสมาชิกก็มีการทำสวนผลไม้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้มีผลผลิตมีผลิตภัณฑ์ออกมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ สวัสดีครับ ผมดรสุพร ฤทธิภักดีครับอาจารย์สาขาวิศวกรรม ครับทั้งปกติทางสาขาวิศวกรรมนี้ก็ได้ส่งเสริมเรื่องตู้อบพลังงานลมร้อนพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็ได้ออกแบบเป็น2รุ่นนะ2รุ่นรุ่นแรกก็ อบปลาหวานอย่างเดียวนะครับ รุ่นที่2ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ทั่วไปนะครับ ก็สามารถที่จะอบหญ้าหวานได้ด้วยใช่ไหมครับนะครับ แล้วก็ จัดอบรมเรื่องต่างๆ เรื่องการใช้เรื่องต่างๆเยอะแยะนะครับนะสุดท้ายเราก็ได้รับรางวัล บริการวิชาการดีเด่นของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยเป็นหนึ่งรางวัลนะครับ แล้วก็ได้เรื่อง GPS ของนครศรีธรรมราชอีกหนึ่งรายการครับ
การนี้เริ่มต้นตั้งแต่ ได้มีแนวคิดค่ะในการที่จะแปรรูปผลิตภัณฑ์ เริ่มต้นด้วยปลาหลังเขียวค่ะ ค่ะ จริงๆ ราคาที่ขายในท้องตลาดก็คืออยู่ที่ประมาณไม่ถึง 20 บาทนะคะ 10 กว่าบาท ดังนั้นเราจึงมีแนวคิดค่ะว่าเราเนี่ยจะเอามาสร้าง เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อให้มันมีมูลค่าสูงนะคะ ก็คือทำเป็นปลาหวาน สมุนไพรค่ะเบื้องต้นตอนแรกเราก็ไม่ได้ มีแนวคิดในการนำหญ้าหวานเข้ามานะคะ เราได้รับความอนุเคราะห์จากคณะ แปรรูปผลิตภัณฑ์ ของมทรศรีวิชัยเองก็คือในส่วนของวิทยาเขตตรังค่ะได้มาให้ความรู้ในการที่เราจะนำหญ้าหวานจากโครงการ U2T เฟส 2ซึ่งเน้นในเรื่องของ BCG ค่ะ BCG ก็คือในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของ สิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยได้มีการรณรงค์ให้มีการปลูกหญ้าหวาน
ผมนายธีรนัยสวนบุรีนะครับ จากสาขา
การเป็นผู้ประกอบการดิจิทัล
สาขาของเรานะครับ ก็จะมาช่วยในการตลาดพวกเทคโนโลยีครับ เช่นการขายในออนไลน์ พวก Facebook เพจ Facebook แบบนี้ครับ ก็จะเจาะกลุ่มการตลาดแบบขายดิจิตอลครับ เช่นการไลฟ์สดเพื่อเพิ่มยอดขายได้มากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็อาจจะเป็นขยายทางแพลตฟอร์มต่างๆ ด้วยครับ เช่นแพลตฟอร์ม TikTok ครับ
ค่ะก็นอกจาก TikTok นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Lazada ค่ะ Shopee อะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะเป็นช่องทางในการขายได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ